สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ วันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ และฝากคุณผู้ชมนะครับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยภารกิจนะครับที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งที่ สิบสี่ มุ่งเสริมความแน่นแฟ้นและพร้อมต่อการตอบสนองของอาเซียนในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงรูปแบบใหม่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งที่ สิบสี่ ผ่านระบบ วี ที ซี โดยมีกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐเวียดนามเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในการประชุมที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองความมั่นคงของภูมิภาคร่วมกันและได้ลงนามร่วมกันในร่างปฏิญญาร่วมของรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศเพื่อร่วมกันส่งเสริมความแน่นแฟ้นและความพร้อมต่อการตอบสนองของอาเซียนในการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนอกจากนั้นยังได้ร่วมกันให้การรับรองแผนงาน สาม ปีของกระทรวงกลาโหมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งร่างเอกสารความร่วมมือเพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนจำนวน ห้า ฉบับ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวประสบความสำเร็จร่วมกันด้วยดีโดยที่รัฐมนตรีกลาโหมของประเทศสมาชิกได้มีการพัฒนาสัมพันธ์และใช้โอกาสนี้แลกเปลี่ยนมุมมองและหารือแนวทางความร่วมมือด้านความมั่นคงของภูมิภาคระหว่างกันโดยเฉพาะการตอบสนองรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ร่วมกันทั้งภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่และการก่อการร้ายซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายและพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงของอาเซียนในการมีส่วนร่วมรับผิดชอบดูแลความสงบของภูมิภาคร่วมกัน ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับตรวจเยี่ยมการฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีกองเรือกองบินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือของกองเรือฝึกกองเรือยุทธการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเยี่ยมการฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีกองเรือกองบินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรโดยมีพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักผู้บัญชาการกองเรือยุทธการและผู้บัญชาการกองเรือฝึกกองเรือยุทธการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้การต้อนรับพร้อมนำชมการปฏิบัติของกำลังพลและชมการฝึกที่สำคัญบนเรือหลวงภูมิพลและเรือหลวงจักรีนฤเบศรเช่นการปฏิบัติการร่วมของเรือและอากาศยานการแปรกระบวนการรับส่งสิ่งสิ่งของในทะเลการป้องกันความเสียหายภายในเรือการตรวจจับเป้าหมายใต้น้ำการปราบเรือดำน้ำต่อเป้าที่ใช้ในการฝึกปราบเรือดำน้ำการต่อต้านการก่อการร้ายการอำนวยการยุทธทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับได้เยี่ยมชมฝึกตลอดระยะเวลาสองวันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย สำหรับการฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีกองเรือมีวัตถุประสงค์ด้านองค์บุคคลเพื่อให้กำลังพลประจำเรืออากาศยานและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่รับผิดชอบทั้งในลักษณะที่เป็นรายบุคคลและปฏิบัติงานเป็นทีมอีกทั้งยังเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ทางยุทธวิธีในการตัดสินใจการอำนวยการยุทธการบังคับการบังคับบัญชาสั่งการด้านองค์วัตถุเพื่อตรวจสอบความพร้อมของเรืออากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งเอกสารบรรณสารคู่มือที่ใช้ประกอบในการปฏิบัติการทั้งหมดเพื่อให้กำลังพลที่มีหน้าที่รับผิดชอบมีความคุ้นเคยในการใช้งานและมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้านองค์ยุทธวิธีเพื่อตรวจความพร้อมของยุทธวิธีตามขีดความสามารถการปฏิบัติการทางเรือที่แต่ละกองเรือรับผิดชอบเพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำหลักนิยมในการปฏิบัติการแต่ละสาขาของกองเรือยุทธการที่สามารถนำไปใช้อ้างอิงในการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ผู้ ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับปล่อยคาราวานรถนำผ้าห่มกันหนาวไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานปล่อยคาราวานรถนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน สี่พัน ผืนไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่กองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีฝูงบิน สี่หกหก จังหวัดน่านสถานีรายงานภูเขียวจังหวัดสกลนครสถานีรายงานเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์และสถานีรายงานภูหมักขาวจังหวัดเพชรบูรณ์โดยผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือ ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวที่อาศัยอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ สอง ศูนย์ เก้า หก ส่วนตอนนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่างและทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคงพร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
หน่วยทหารนะครับยังคงลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เริ่มกันที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาได้ส่งมอบบ้านให้กับนายมะลาซิงสะเดาะณบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่ง บ้านบือมังหมู่ที่สองตำบลบือมังอำเภอรามันจังหวัดยะลาโดยนายมะลาเซงนะครับนั้นเป็นบุคคลที่มีฐานะยากจนแต่มีจิตสาธารณะชอบช่วยเหลือสังคมส่วนรวมและทางราชการตลอดมาเป็นคนดีที่ทุกฝ่ายในหมู่บ้านให้การยอมรับปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างกรีดยางรายได้วันละหนึ่งร้อยบาทส่วนภรรยาเป็นแม่บ้านไม่มีงานทำซึ่งมีความยากลำบากในการเลี้ยงครอบครัวที่มีสมาชิกจำนวนสี่คนทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจยะลาได้จัดกำลังพลชุดช่างร่วมกับผู้มีจิตอาสาเข้าดำเนินการก่อสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวผู้ที่มีฐานะยากจนเพื่อให้ผ่านพ้นความทุกข์ยากไปด้วยกัน ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ทำการมอบบ้านให้แก่นายตวนเขื่อนคำป้ออายุ หกสิบหก ปีผู้ยากไร้และพิการทางการได้ยินณบ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสาม บ้านศรียางชุมตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งบ้านเดิมมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่ปลอดภัยสำหรับการอยู่อาศัยทั้งนี้การสร้างบ้านดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าและประชาชนจิตอาสาให้การสนับสนุนด้านงบประมาณและร่วมแรงร่วมใจในการสร้างบ้านพร้อมกันนี้หน่วยยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและผ้าห่มกันหนาวเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นด้วย มณฑลทหารบกที่ สองร้อยสิบ ร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าจำกัดลงพื้นที่โรงเรียนหนองบ่อวิทยานุกูลอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมมอบเสื้อกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน สองพันห้าร้อย ตัวตามโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว นอกจากนี้นะครับหน่วยยังได้นำปุ๋ยสูตรพระราชทานและน้ำหมักชีวภาพ อี เอ็ม ที่ผลิตโดยศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของมณฑลทหารบกที่ สองร้อยสิบ มามอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้บำรุงดินเนื่องในสัปดาห์รักดินโลกพร้อมไปยังได้ให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้นแก่ประชาชนด้วยอาทิบริการฝังเข็มการให้ความรู้การตรวจเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า การบริการตัดผม Army Barber และยังมีการจัดรถครัวสนาม Army Delivery ของหน่วยแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนอีกด้วย กองทัพบกนะครับสั่งหน่วยทหารเข้าช่วยเหลือดูแลประชาชนผู้ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารตามสั่งการของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามจากรายงานพิเศษครับ
กองทัพบกห่วงผู้ประสบภัยหนาว ส่งทหารพร้อมชุดแพทย์ เข้าดูแลสุขภาพ และมอบเครื่องกันหนาวอย่างทั่วถึง ตามนโยบายของรัฐบาล เน้นพื้นที่ห่างไกล ธุรกันดาร ภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องการเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุว่าประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้สั่งการให้กองทัพบกนำกำลังทหารเข้าช่วยเหลือดูแลประชาชนในพื้นที่สูง ที่อาจได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิต่ำลง รวมทั้งขอให้จัดชุดแพทย์เข้าไปดูแลสุขภาพของประชาชน และให้ดำรงมาตรการทางสาธารณสุข ป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง สำหรับในส่วนของกองทัพบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก มีความห่วงใยประชาชนและกำลังพล โดยได้มอบหมายให้หน่วยทหาร ปฏิบัติตามสั่งการของนายกรัฐมนตรีอย่างเคร่งครัด ดูแลประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่ประสบภัยหนาว เน้นบริเวณพื้นที่ห่างไกล ธุรกันดาร ยากต่อการเข้าถึง โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาได้รับผลกระทบมากที่สุดทั้งนี้เพื่อป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ประสบภัยหนาวโดยเร็ว ขณะที่หน่วยทหารของกองทัพบกได้ลงพื้นที่เข้าสำรวจความเดือดร้อนของประชาชน ที่เจ็บป่วยจากสภาพอากาศ ขาดแคลนเครื่องกันหนาว เครื่องอุปโภคบริโภค ล่าสุดเข้าแจกจ่ายผ้าห่ม เสื้อกันหนาว และจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ เข้าดูแลสุขภาพเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยหนาวแล้วในหลายพื้นที่ อาทิที่จังหวัดบุรีรัมย์ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ออกเดินเท้าเยี่ยมเยียน และมอบเสื้อกันหนาวให้กับผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ที่ตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก นำผ้าห่มจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ไปมอบให้กับนักเรียน ในโรงเรียนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จำนวน สาม โรงเรียน ในตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวด ส่วนที่อำเภอภูซาง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา และอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ได้นำเสื้อกันหนาวจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบ ตัว ไปมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาว ซึ่งประกอบด้วย ทหารกองหนุน สมาชิกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และประชาชนทั่วไป ในขณะที่จังหวัดขอนแก่นในตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองกองพลทหารม้าที่สามนำชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าดูแลสุขภาพพร้อมเสื้อกันหนาวมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงและตำบลโนนคอมอำเภอภูผาม่านกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาวและผ้าห่มให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ถึงที่พักอาศัยซึ่งนอกจากจะเป็นการดูแลสุขภาพแล้วยังเป็นการแบ่งเบาภาระด้านค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อเครื่องกันหนาวอีกด้วย นอกจากนี้กองทัพบกส่วนกลางได้ร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดจัดทำโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาวนำเสื้อกันหนาว หนึ่งหมื่น ตัวมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือซึ่งได้แก่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดนครพนมจังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงรายเน้นชุมชนหมู่บ้านในพื้นที่ห่างไกลและอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังป้องกันชายแดนเป็นสำคัญ ทั้งนี้หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวหรือภัยพิบัติต่างๆสามารถแจ้งได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านหรือศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีครับ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์